77% ของผักสดในกรุงเทพพบพยาธิปนเปื้อน โอ้โห ช็อกเลยนะครับเนี่ยข่าวนี้ ใครที่ชอบกินผักสดแต่ไม่ชอบล้างให้สะอาดเนี่ยต้องฟังคลิปนี้ให้จบ เป็นงานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์ มศว เก็บผักสดจากตลาดทั่วกทม เน้น 5 เขตเลยคือห้วยขวาง คลองเตย ปทุมวัน จตุจักร พระนคร พบว่าผักสดที่เรากินเนี่ยมีพยาธิปนเปื้อนสูงถึง 77% แล้วเขตที่เจอเยอะที่สุดเลยก็คือห้วยขวางจตุจักร พบสูงถึง 90% โห เก็บ 10 ใบเนี่ยเจอ 9 ใบ <laughs> ขมคอเลย พยาธิที่เจอเยอะที่สุดเลยก็คือตัวอ่อนของพยาธิที่มีชื่อว่าสตรองจิลอยด์พบสูงถึง 57% โอ้โห ทุก 2 ใบเจอ 1 ใบ แต่พยาธิตัวนี้เนี่ยมันมักจะไชเข้าผิวหนังเรามากกว่า โดยเฉพาะคนที่ภูมิตก ต่อมาคือพยาธิปากขอหรือว่า hookworm พบ 20% อันดับ 3 ก็คือไข่ของพยาธิไส้เดือนแอสคาริสซึ่งติดจากการกินไข่ พวกนี้เนี่ยอาการจะมีหลากหลายตั้งแต่ปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียหรือว่ากินจุแต่น้ำหนักลด อันดับ 4 เลยคือไข่ของพยาธิแส้ม้าไตรชูริสไตรชิยูราพบ 12% และอันดับ 5 เลยคือไข่ของพยาธิไส้เดือนในหมาแมวพบ 10% วิจัยชิ้นนี้เนี่ยสรุปว่าผักสดเนี่ยอาจเป็นแหล่งสำคัญในการติดเชื้อพยาธิในคน ถ้าอยากกินผักสดดีสุดเลยคือควรต้มให้สุก แต่ถ้าเกิดอยากกินผักสดดิบๆเนี่ยต้องล้างให้สะอาดนะครับ จะใช้เบกกิ้งโซดาหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป ที่สำคัญเลยคืออยากฝากถึงคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่าคนที่ได้รับยาคีโม ต้องกินผักต้มสุกเท่านั้นนะครับ